สวัสดีชาว TSX ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงการอัปเดต patch ประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2567 เป็นไงกันบ้าง ตอนนี้ TSX เนี่ยกำลังย่างก้าวเข้าสู่เดือนที่ 5 แล้วนะ เขาก็ทยอยผลิตขุนพลตัวใหม่ๆเนี่ยมาให้พวกเราได้เล่นกัน แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีขุนพลอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำอยู่แล้ว อยากจะพูดแต่บางทีก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสุ่มหาได้ไหม นั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง เรามาดูอัปเดตเรื่องแรกกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยได้เอาอะไรมาให้พวกเราได้เล่นกัน อย่างแรกเลยเขาก็ชูโรงมาว่าขุนพลตัวใหม่เข้ามาแล้วนะ ก็คือแม่ทัพหลิวปัง ใครที่แม่อยากจะสุ่มหาก็ลองสุ่มได้ แต่ว่าจะได้จากช่องทางไหน เราลองเลื่อนไปดูทีละ step ดีกว่า เรื่องแรกเขาได้ทำการเพิ่มเซตยุทธภัณฑ์เทพใหม่ ชื่อว่ากลยุทธ์แล้วก็กล้าหาญ ถ้า ทุกคนอยากจะได้เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในหัวข้อแรก นะเขาเอามาใส่ที่ตรงนี้แหละ ซึ่งตอนนี้มันน่าจะหาได้จากช่องทางนี้เท่านั้น คือคุณต้องไปเปิด ห่อที่มันได้เศษหินพวกนี้ แล้วเขาบอกว่าไอ้เศษหินพวกนี้มันจะได้จาก เวทีประลอง เนี่ย มี3เวทีนะ ก็คือประลองกลุ่ม ประลองเดี่ยว แล้วก็ประลองเซียน ใครที่ไม่เคยเข้าไปประลองเลยก็อาจจะไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราอาจจะต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปประลองเพื่อให้ได้ ห่อที่จะเปิดชิ้นส่วนพวกนี้ ทุกคนก็ลองมากดดูได้ นี่เลย เห็นไหมเซตนี้มันจะบวกปัญญา 13 แล้วก็เซต กล้าหาญเนี่ยจะบวกโจมตี 13% ถือว่าเยอะนะ ไอ้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วก็ 39% นะทุกคน กว่าเราจะบวกได้ 39% เนี่ย หอบขึ้นเลยนะ <laughs> แต่อันเนี้ยคือแค่เราใส่ครบเซต มันก็ได้เลย นี่ถือว่าใครอยากได้ความแรงเนี่ยก็ลองไปตำๆกันดู อัปเดตเรื่องที่2ก็คือเรื่องของนี่ไงเขามีการเปลี่ยนแปลงของรางวัลเวทีประลองเซียน ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้รับยุทธภัณฑ์เทพเซตกลยุทธ์แล้วก็กล้าหาญ เราลองมาดูหน่อยไหม ว่าของรางวัลเวทีประลองเซียนเนี่ย จึ๊บ ไหนเอ่ยนี่เลย นี่ไงเขามีการเพิ่มเข้ามา มันอยู่หอไหนนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนนี่หีบยุทธภัณฑ์เทพ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกคุณเนี่ย จะประลองแล้วได้แต้มชนะเนี่ยกี่แต้ม ซึ่งแต่ละอาทิตย์เนี่ย มันไม่มีทางการันตีได้หรอกขึ้นอยู่ที่ว่าอันดับหนึ่งได้แต้มชนะน่ะเท่าไหร่มันก็จะไล่เรียงลงมาเป็น step step แต่คิดว่าทุกคนน่าจะได้กล่องนี้เนี่ยไอ้4ดาวเนี่ยยังไงก็ได้แน่นอนถ้า เอาชนะให้ได้สัก3แต้มนะผมคิดว่าน่าจะได้ อัปเดตเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของขุนพลตัวใหม่แล้วก็อาวุธคู่กายเข้ามาพร้อมกันเลยแม่ทัพหลิวปัง ม้วนสร้อยดาว ทุกคนดูนะอยู่ในเตาหลอมทั่วไปและเตาหลอมทองคำ คือสามารถพบเขาได้ทั้งเตาธรรมดาแล้วก็เตาทองคำนี่ก็ลองมาหาดูนี่ไงสร้อยหลิวปังเห็นไหมโผล่มาตัวแรกเลย ใครอยากได้จริงๆเนี่ย ผมอยากจะตำหนิอย่างหนึ่งว่าทำไมมันต้องขี่ม้า <laughs> ทุกคนรู้สึกไหมว่าตัวเนี้ยมันเท่นะ แล้ว skill ก็โอเคไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดอะไรมากมายแต่ถ้าไปเทียบกับบิดาเถ้าแก่โรงเตี๊ยมมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่า บิดานำขาด อันนี้เจอทั้งในเตาธรรมดาแล้วก็เตาทองคำ ใครที่ อยากจะมาสุ่มหา ก็ลองมาสุ่มกันได้ อัปเดตเรื่องต่อมา เนี่ยหลังจากมันมีแล้ว เขามีอาวุธมาด้วยอาวุธก็อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเกิดหลิวปังเนี่ยโดนโจมตีเขาจะตอบโต้กลับแล้วก็ทำให้ศัตรูมึนงง การตอบโต้กลับตรงนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการกระโดดตีธรรมดาหรือเปล่า แล้วถ้า เราอยากจะหวังผลจากการกระโดดโต้กลับตรงนั้นเนี่ย เราจะต้องใส่เซตอะไร แน่ <laughs> ผมคิดว่าหลิวปังเนี่ย มันทำสายค่อนข้างจะ ยากนิดนึงจะไปสายไวเลยมันก็แบบไวไม่จ๋ามากแต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เพราะว่า ไวเขาก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่เพิ่นมันมีตัวเปรียบเทียบ มันก็เลยรู้สึก ดูจะไม่ค่อยคุ้ม อัปเดตต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนกาชาก็คือถ้ามีการสุ่มขุนพล นะเราก็ลองมาดูได้เนี่ยเขาก็จะมีไล่เรียงอยู่ตรงนี้เลย นี่ไง สุ่มขุนพลครบ30ครั้งแจกตามนี้ ถ้าอยากได้แบบการันตีคุณก็ต้องมีใบสุ่มเนี่ยทั้งหมด50ใบคุณเอาไปเลยม้วนหลิวปัง แล้วคุณก็อาจจะได้เป็นแม่ทัพ ในเร็ววันนี้ <laughs> ส่วน เรื่องของอาวุธเนี่ยก็ถ้าสุ่มครบ20ครั้งก็ได้อาวุธคู่กายแต่ผมตีอย่างหนึ่งว่าทำไมมันต้องบวกป้องกัน ถ้า อาวุธของมันนะบวกไวผมจะไม่ว่าเลยมันจะยังแบบพอสูสีกับคุณตาได้ แต่นี่มันบวกป้องกันยิ่งคุณบวกไปเยอะเท่าไหร่ป้องกันมันก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นมันก็เลยงงว่าตกลงจะให้ฉันเล่นเป็นสายอะไรกันแน่ <laughs> คือ ของทั้ง skill status ของอาวุธคู่กายมันแบบเหมือนไปสเปซสปากันมั่วไปหมด อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ เพิ่มเซตการ์ดใหม่ อันนี้ถือว่าเป็นเซตการ์ดที่ดีมากๆนะ มีใครเข้ามาส่องบ้างแล้วหรือยัง เซตการ์ดนี้ มันสามารถที่จะหาได้ง่ายเนี่ยผมแนะนำอันนี้เลย ตากับยายถ้าใครที่จะเปิดหาเซตการ์ดนะทำไมถึงต้องตากับยาย มันใช้แค่2ใบทุกคนคือคุณตากับคุณยายได้คู่กันคุณก็อัพขึ้นได้เลยแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับการ์ดเซตอื่น คุณคิดว่ามันหายากไหมกว่าคุณจะได้ครบ3ใบ เนี่ย3ใบ4ใบแบบเนี้ยคุณคิดว่าหายากไหมแต่อันนี้มันใช้แค่2ใบ แล้วมันบวกถ้าผมจำไม่ผิดนะบวกอย่างละ2คือเซตเนี้ยดีมากลองไปเปิดหากันดูอัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ การเปิดระบบสล็อต EXP ขุนพล อันนี้จะเป็นเครื่องทุ่นแรงในการที่จะทำให้เลเวลขุนพลของเราเนี่ย ก้าวกระโดดมากๆซึ่งถ้ามีตู้นี้แล้วทุกคนไม่ต้องห่วงว่าขุนพลเนี่ยจะตามเลเวลกันไม่ทันแต่ทีนี้ความกังวลมันจะไปตกอยู่ที่ว่าเหรียญเราจะไปหาจากที่ไหนช่วงแรกอาจจะหายากนิดนึงเขาก็จะเอาเข้ามาให้เราสุ่มหาในร้านค้านี่แหละทุกคนเนี่ย ถ้าใครอยากได้ไปหมุนนะ ก็มากด ในร้านค้าตรงนี้ได้แต่หลังจากนี้ไม่นานเขาจะมีการเพิ่มเข้ามาในรางวัลออนไลน์คุณสามารถที่จะรับเหรียญสล็อต EXP ได้แบบฟรีๆเดี๋ยวก็มีการปรับเปลี่ยนขอให้รอไปอีกสักนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะมันก็จะหาได้ง่ายขึ้นแต่ตอนนี้มันมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือว่าถ้าเราเอาขุนพลมาหมุนในตู้สล็อตเนี้ย เราจะได้รับ EXP 2 เท่าก็คือคูณ 2 สมมติว่าคุณทำโบนัสแตกแบบนี้5 ล้าน ก็คูณไปอีก คูณไป2เท่าอ่ะก็แสดงว่าได้ EXP 10 ล้าน ตอนนี้ผมยังไม่มีเหรียญก็เลย ยังไม่สามารถที่จะ เอามาหมุนได้ ขุนพลที่จะหมุนได้ต้องเป็นขุนพลที่ไม่ได้กดออกรบนะ เมื่อกี้เห็นไหมตังไปผมเนี่ยกดออกรบมันก็จะขึ้นว่าออกรบไม่สามารถที่จะหมุนได้แต่ตัวอื่นเนี่ยหมุนได้ใช้19ทองต่อ1เหรียญ ใครที่อยากปั่นเวลขุนไวๆเนี่ยคุณไปลงทุนเลยในร้านค้า เผื่อว่าคุณรีบแต่ว่าผมไม่รีบ อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ นี่ไงเขามีการเขียนบอกด้วยว่าแจ็คพอต หากว่าคุณหมุนได้แบบแจ็คพอตทำแจ็คพอตแตกแบบนี้คุณจะได้รับค่าประสบการณ์สะสม ตรงนี้หมายความว่ายังไง ค่าประสบการณ์จะเพิ่มครั้งละ500ต่อการหมุน1ครั้งของทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ถ้าให้ผมเดานะ เรามาดูที่ตู้ EXP อีกรอบเนี่ยนี่คือค่าประสบการณ์สะสมทั้งหมดถ้าสมมติว่าวันนี้คุณหมุนแล้วคุณทำโบนัสแตกเฉพาะ111เท่านั้นนะ คุณจะได้ของรางวัลตัวนี้บวกเข้าไปเพิ่มนะตอนนั้นมันมีสัก2ล้าน3ล้านคุณก็จะได้5ล้านบวก3ล้านตรงนี้คุณเอาไปเลยแล้วแต้มตรงนี้มันก็จะกลับมาเป็น0คือมันเป็นแต้มที่ทุกคนในเซิร์ฟเวอร์หมุน EXP แล้ว มารวมกันอยู่ด้านบน น่าจะเป็นแบบนั้น อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของแต้มวิญญาณ2เท่าอันนี้เริ่มตั้งแต่วันที่8นะ เวลา เอ๊ะ วันที่8ก็แสดงว่าเริ่ม แล้วหรือเปล่าหรือว่าเริ่มเที่ยงคืนนี้มีใครลองบ้างแล้วหรือยังเนี่ยจะได้รับแต้มวิญญาณ2เท่าแต้มวิญญาณก็คือตัวนี้เผื่อใครนึกไม่ออกนะ เนี่ย มันจะทำให้เรามีแต้มวิญญาณสะสมเนี่ย เต็มไวมาก ยังไงก็อย่าลืมเช็คกันอัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Battle Pass อันนี้ผมขอตำหนิหน่อยแล้วกันว่าชุดเนี่ยไม่สวยเลยแถมสกีก็ไม่ได้ดูดีอ่ะ ดู skin มันชื่อ skin พาหนะไม่ใช่โดเรมอนคือจะบอกทำไมมันก็ไม่ใช่โดเรมอนอยู่แล้วไหมโอ้โห กิจกรรมต่อมาก็จะเป็น login สะสม10วันอันนี้ผมชอบมากของฟรีมีเหย้าเนี่ยมาแจกอีกแล้ว มันทำให้แบบเฮ้ยสามารถที่จะประหยัดตังค์ในกระเป๋าไปได้นะแจกแบบเนี้ย7วัน7วัน นะเล่นฟรีอาทิตย์หนึ่ง อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ แพ็กเกจ นะเป็นเรื่องของการเสียตังค์แล้วมีทั้ง เนี่ยแพ็กเกจคุ้มค่ารางวัลโบนัสเติมเงินไร้ขีดจำกัดใช้จ่ายรายวันแล้วก็ในห้างสรรพสินค้านี่คุณสามารถมาไล่ดูตรงนี้ได้เลยวันนี้คุณใช้จ่ายไปทั้งหมดกี่บาทแล้วหรือคุณมีการเติมเงินสะสมเข้ามาเท่าไหร่ นะอันนี้ก็จะมีการวนลับ นะถ้าจำไม่ผิดนะ Battle Unlimited คือมันจะวนลับเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยถ้าคุณมีการเติม นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็มีของในร้านค้านี่ไงอันเนี้ยถ้าคุณกดคุณก็จะได้รับตามวันที่กำหนด ของรางวัลไม่ใช่ของรางวัลของในร้านค้าก็ลองมากดเลือกซื้อหากันได้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบายบาย